ฮะ นี่มัน เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอหลี่หยุนเซียว ใครกันที่เรียกข้าหลี่หยุนเซียวอย่างนั้นเหรอข้าคือกูเฟยหยางนี่แล้วนี่มันความทรงจำ ของใครกันน่ะ นี่หลี่หยุนเซียว ฮะ นี่ข้า จริงๆอย่างนั้นเหรอ ตามความทรงจำพวกนี้ นี่เป็นปีที่ 1033 ของปฏิทินเทียนวูนับจากที่ข้าได้ตายลงไปที่หุบเขาเทียนตั้ง15 ปี <laughs> 15 ปีอย่างนั้นเหรอรูปปั้นนั่น คือข้าอย่างนั้นเหรอ น้อยแน่ดีหยุนเซียวเจ้าช่างมีความกล้ามากนักนะเจ้ากำลังหลับในระหว่างที่ข้ากำลังสอนอยู่อย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าตอนนี้ข้านั้น เกิดใหม่อย่างนั้นเหรอ จงตอบคำถามข้ามาซะ วิธีผลิตอาวุธซวนมีกี่รูปแบบลั่วหยุนชางอาจารย์ของสถาบันเจียหลาน ร่างกายและสวดทรงองค์เอวของแม่นางผู้นี้ รวมกับผมยาวปาบาและหน้าตาที่น่ารักหากว่าสวมชุดเกราะออกรบแล้วก็นางเหมือนกับจักรพรรดิยุทธบัวแดงสีชาติเลยอีกคนแต่ช่างน่าเสียดายที่ระดับการบ่มเพาะของนางนั้นอยู่เพียงแค่ ขอบเขตอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่สี่หนทางนั้นยังอีกยาวไกล ฮะ สายตาแบบนี้ บ้านะ นี่เราเป็นถึงจอมยุทธขั้นที่สี่เลยนะ ทำไมข้าถึงได้สูญเสียสมาธิไปชั่วขณะหนึ่งในระหว่างที่เขาจ้องมองมาได้กันล่ะ ไม่ได้หลี่หยุนเซียวจงตอบคำถามของข้ามาซะวิธีการหลอมอาวุธส่วนนั้นมีทั้งหมดกี่รูปแบบล้อกันเล่นนะคำถามง่ายเช่นนี้น่ะเหรอที่มาถามข้าผู้เป็นถึงนักเล่นแร่แปรธาตุขั้นที่9กันอย่างน้อยๆในตอนนั้นตัวข้าผู้นี้อยู่ในลำดับต้นๆของนักเล่นแร่แปรธาตุแห่งทวีปเทียนหวูเลยด้วยซ้ำ มันต้องแน่นอนอยู่แล้วสิวิธีการกลั่นหลอมอาวุธส่วนนั้นมีทั้งหมด48รูปแบบ <laughs> นั่นสินะสมกับเป็นไอ้เจ้าโง่หลี่หยุนเซียวซะจริงแม้ว่าจะมีเขียนในตำราแต่มันก็ยังตอบผิดอีก <laughs> นั่นสินะ เส้นลมปราณยังไม่เปิดแต่ดูเหมือนว่าสมองของเขานั้นก็ยังไม่เปิดด้วยเช่นกัน ทำไมเขาถึงได้โง่เขลาเช่นนี้กันล่ะ เฮ้ยไอ้ขยะเอ้ยแกนะรู้จักอ่านหนังสือบ้างหรือไม่กันหนังสือที่ท่านยางตี้ได้เขียนไว้ยังไงล่ะว่ามันมีทั้งหมด36รูปแบบ36รูปแบบดูไว้ซะไอ้ขยะเอ้ย ฮะ36รูปแบบอย่างนั้นเหรอไอ้เจ้าบ้ายางตี้นั่นมันลืมอีก12รูปแบบที่กูเฟยหยางได้เขียนขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้เจ้า พูดว่า ไงนะ <laughs> ดูมันสิโว้ยไอ้เจ้าบ้าหลี่หยุนเซียวนั่นกลัวว่าท่านอาจารย์ลั่วจะลงโทษมันสินะถึงได้พูดจาบ้าบอไร้สาระทำตัวบ้าแบบนั้นนะท่านหยางตี้เป็นถึงหนึ่งในลูกศิษย์ของท่านปรมาจารย์จักรพรรดิยุทธกูเฟยหยางเลยนะโว้ยของแบบนี้เขาจะไปเขียนผิดได้อย่างไรกันล่ะ นั่นสินะไม่เพียงเท่านั้นไอ้เจ้าบ้านั่นกล้าดียังไงเรียกท่านหยางตี้ห้วนๆแบบนั้นกันไม่สิมันเรียกว่าไอ้บ้าเลยด้วยซ้ำพวกเจ้านะเงียบกันได้แล้วหาอาจารย์ลั่วหยุนซางโดนแน่ไอ้หลี่หยุนเสี่ยวมันโดนแน่รอบนี้ วิธีการเหล่านั้น เขารู้มันได้อย่างไร ท่านจักรพรรดิยุทธกูเฟยหยางนั้นไม่เพียงแต่ตัวเขาเป็นหนึ่งในสามจอมยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดในใต้หล้าแต่ตัวเขายังเป็นถึงนักเล่นแร่แปรธาตุขั้นที่9วิธีอีก12รูปแบบเขาเป็นคนคิดค้นขึ้นมาจริงๆหาว่าไงนะนี่มันจะเป็นอย่างนั้นไปได้เหรออาจารย์ลั่วหยุนซังแม้แต่ในตำราก็ยังไม่เห็นมีเขียนบอกไว้เลยนี่ขอรับ นั่นก็เป็นเพราะว่าวิธี12รูปแบบนั้นเป็นวิธีที่ยากเกินกว่าที่เหล่านักเล่นแร่แปรธาตุทั่วไปจะสามารถทำได้ทำให้ท่านปรมาจารย์หยางตี้ไม่ได้ระบุวิธีการเหล่านั้นเอาไว้ในตำราเรียนยังไงล่ะ ว่ากันว่าหลี่หยุนเสี่ยวผู้นี้นั้นเป็นชายที่เส้นลมปราณได้รับความเสียหายตั้งแต่กำเนิดทำให้จนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเส้นลมปราณได้เส้นทางในการฝึกยุทธของเขาช่างเป็นเรื่องที่ยากอย่างแท้จริงแต่ว่าดูเหมือนว่าชายผู้นี้จะมีความสามารถในเส้นทางของการเล่นแร่แปรธาตุอยู่อย่างนั้นสินะการเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเส้นทางของการฝึกยุทธเลยด้วยซ้ำ นี่เจ้านะอย่าอวดดีให้มันมากเกินไปมาดูกันว่าตัวเจ้าศึกษาด้วยตัวเองมามากมายแค่ไหนกันในระหว่างการกลั่นหลอมอาวุธซวนเหตุใดจึงต้องเติมหินผนึกสีฟ้าเข้าไป ถ้าหากว่าตัวเจ้านั้นสามารถตอบคำถามนี้ได้แล้วก็ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปไม่ต้องเข้าเรียนในคาบเรียนของข้าเอง ฮะดูนั่นสิท่านอาจารย์ลั่วโกรธแล้วโว้ยคำถามนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นคำถามที่ง่ายแต่มันไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าทำไมต้องใช้หินผนึกสีฟ้าเข้าไปด้วยมันเหมือนกับว่าทำไม1 บวก 1มันได้เท่ากับ2นั่นยังไงล่ะ <laughs> เดิมทีแล้วหินผนึกสีฟ้านั้นไม่จำเป็นต้องใช้ในการกลั่นหลอมอาวุธส่วนเลยด้วยซ้ำแต่ทว่ามีเหล่านักเล่นแร่แปรธาตุทั่วไปที่ไม่สามารถคำนวณความแม่นยำของวัตถุดิบที่ใช้ในการกลั่นหลอมอาวุธส่วนยังไงล่ะ พูดได้ดีนี่ แต่ว่าถึงจะเป็นเช่นนั้นแต่ต่อให้ใช้หินผนึกสีฟ้าลงไปในระหว่างการกลั่นหลอมอาวุธส่วนเหตุใดถึงยังได้ล้มเหลวอีกล่ะการที่มันล้มเหลวนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าผนึกสีฟ้านั้น เป็นคุณสมบัติของธาตุน้ำถ้าหากว่าตัวเจ้านำไปกลั่นหลอมในอาวุธที่เป็นคุณสมบัติของธาตุไฟทำให้มันล้มเหลวยังไงล่ะเอ๋ เป็นแบบนี้เองอย่างนั้นเหรอ แต่งั้นก็ ถ้าหากว่าต้องการผสมหินผนึกสีฟ้ารวมเข้ากับทองแดงและทองคำทำเช่นไรมันถึงจะสำเร็จล่ะ <laughs> ง่ายเพียงแค่นิดเดียว เพียงแค่ตัวเจ้านั้นทำให้หินผนึกสีฟ้าบริสุทธิ์ขึ้นโดยการใช้ไฟก็เพียงเท่านั้นเอง เอ๊ะ เป็นแบบนี้เองอย่างนั้นเหรอ มีหน้าล่ะทำไมตัวข้าถึงได้ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ว่าเรื่องยากๆเช่นนี้ถูกแก้ไขได้โดยเขาราวกับว่าเป็นเรื่องที่ง่ายดายมีหนำซ้ำสายตาคู่นั้นเหมือนกับว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ง่ายซะจนตัวเขาไม่อยากจะตอบคำถามนี้เลยด้วยซ้ำ นี่หลี่หยุนเซียว เจ้านะคราวหน้าต้องมาเข้าเรียนในคาบเรียนอีกนะ ส่วนพวกเจ้านั้นศึกษาด้วยตัวเองไปก่อน ข้าขอตัวก่อนก็แล้วกันอ๋อ อาจารย์ลั่วหยุนชาง ท่านจะไปที่ใดนะ คงไม่ใช่ที่ถามคำถามไปเมื่อครู่ เพราะหลอกถามเพราะอยากรู้คำตอบจากไอ้บ้าหลี่หยุนเซียวหรอกนะ <laughs> ต่อจากนี้ข้านะไม่ต้องมาเข้าเรียนในคาบเรียนของนางอีกแล้วสินะ เฮ้ยเฮ้ยหลี่หยุนเซียว หยุดก่อนสิ ไม่ได้ยินที่อาจารย์ลั่วหยุนชางพูดเรียงไรกันเนอะ นี่ วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับนายน้อยหยุนอย่างนั้นเหรอทำไมเขามีท่าทีแปลกๆไปล่ะจะนี่พวกเจ้านะหรือว่าหลี่หยุนเสี่ยวนั้นน่ะจะเป็นอัจฉริยะในการเล่นแร่แปรธาตุอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไร้สาระ พวกเจ้านะกำลังพูดบ้าอะไรอยู่ เส้นทางของการเล่นแร่แปรธาตุนั้น ยิ่งยากกว่าเส้นทางของการฝึกยุทธเลยด้วยซ้ำขยะอย่างเจ้านั่นจะเดินบนเส้นทางในการเล่นแร่แปรธาตุได้อย่างไรกันแม้แต่เส้นลมปราณของมันเองยังไม่เปิดเลยสักจุดเลยด้วยซ้ำ เอ๊ะนั่นสินะ ลูกพี่พูดถูก อัจฉริยะด้านการเล่นแร่แปรธาตุบ้าบออะไรกันล่ะ พวกเจ้านี่มันช่างไร้สาระเสียจริง นี่คือ เมืองหลวงของอาณาจักรเทียนซุยอย่างนั้นเหรอ เจ้าบ้าอย่างตี้ ลูกศิษย์โง่ของข้าคนนี้ ได้บังเอิญมาเป็นปรมาจารย์ของการเล่นแร่แปรธาตุแห่งอาณาจักรแห่งนี้อย่างนั้นเหรอ รูปปั้นนั่น ปั้นเพื่อให้ข้าอย่างนั้นสินะ ก็ไม่เลวนี่ ความซาบซึ้งที่ตัวเจ้ามีให้กับอาจารย์ผู้นี้ ผ่านมาแล้ว15 ปี ตัวข้าได้เกิดใหม่ในร่างของหลี่หยุนเซียวอย่างนั้นสินะ เอ๊ะ นี่มัน อาณาจักรเทียนซุย หอคอยของนักเล่นแร่แปรธาตุสมาคมนักเล่นแร่แปรธาตุแต่ว่าถึงแม้ว่าตัวข้าผู้นี้จะได้เกิดใหม่ แต่ช่างเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเสียจริง ร่างกายของเจ้าเด็กคนนี้ เส้นลมปราณอุดตันอย่างนั้นเหรอล้อกันเล่นนะเมื่อชาติที่แล้วข้าเป็นถึง1 ใน 3ลำดับผู้ที่เก่งที่สุดในใต้หล้านี้เลยนะ ตอนนี้คงมีแต่ต้องเปิดเส้นลมปราณก่อนก็แล้วกัน คงต้องให้เจ้าช่วยข้าก่อนแล้วนะ หยางตี้ ถ้าหากว่าเป็นไปตามที่ข้าคำนวณไว้แล้วก็ ภายในเวลาไม่ถึง1 ปี ตัวข้าน่าจะฟื้นคืนความแข็งแกร่งให้กลับมาเหมือนเดิมได้ ไม่สิ ด้วยความรู้ที่ข้ามีเมื่อชาติที่แล้ว ตอนนี้ข้าจะต้องก้าวไปสู่จุดสูงสุดของมหาทวีปเทียนวูการประลองจัดอันดับครั้งต่อไป หนึ่งในใต้หล้าจะต้องเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว